เที่ยวฟรีกินฟรีนอนฟรีอยู่ฟรีเดินทางฟรี สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับทัวร์ตามใจวันนี้ผมมาดูสระน้ำผุดเป็นสระน้ำขนาดใหญ่อยู่ในพื้นที่เทศบาลตำบลนาตาล่วงนะครับอยู่ใกล้ๆกับตัวเมืองตรังเลยมาดูเพลินๆก็เลยนึกขึ้นได้ครับว่าเราน่าจะทำโครงการอะไรสักอย่างเพื่อให้กับเด็กที่ไม่เคยเห็นทะเล คือเมืองตรังเนี่ยทุกคนในประเทศนี้จะนึกถึงภาพว่าเป็นทะเลที่จริงแล้วตรังเองเนี่ยมีทั้งทะเลมีทั้งภูเขามีทั้งน้ำตกสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายไม่ใช่มีเฉพาะทะเลนะครับ ในเมื่อทุกคนเข้าใจว่าตรังได้เป็นทะเลผมก็เลยคิดว่าเอางี้ไหมเด็กชั้นประถมอย่างเนี้ยฮะที่อยากเที่ยวทะเลชีวิตนี้ไม่เคยเที่ยวทะเลเลย ผมอยากจะทำโครงการแบบว่าโรงเรียนหนึ่งคัดเลือกเด็กสักสิบคนต่อหนึ่งโรงเรียนคุณครูสักหนึ่งท่านเป็นผู้ดูแลนะครับแล้วก็จังหวัดหนึ่งสักสักห้าโรงเรียนก็เด็กห้าสิบคนครูห้าคน บวกกับยูทูบเบอร์ในพื้นที่เหมือนอย่างเช่นผมอย่างนี้ฮะยูทูบเบอร์ในพื้นที่สักห้าท่านเพื่อติดตามกลุ่มห้ากลุ่มเนี้ยในกลุ่มเนี่ยก็จะมีผู้ใหญ่สามคนก็คือตากล้องหนึ่งยูทูบเบอร์หนึ่งคุณครูหนึ่งเด็กนักเรียนสิบกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นสิบสามคนห้ากลุ่มก็หกสิบกว่าคน นั่งรถไฟมานั่งรถไฟเพราะผมเชื่อว่ารถไฟจะไปถึงหมดไม่ว่าภาคอีสานภาคเหนือนะครับนั่งรถไฟมาค่าใช้จ่ายทางผมรับผิดชอบเองคนที่มาทั้งหมดเนี่ยทั้งยูทูบเบอร์ทั้งตากล้องทั้งคุณครูทั้งนักเรียนเนี่ยไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย แต่มีเงื่อนไขว่าอ่ามีเงื่อนไขว่าคุณคิดว่าดีหรือเปล่าคุณคิดว่าควรทำหรือเปล่าวัดกันง่ายๆเลยครับวัดง่ายๆเลย คุณกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของทัวร์ตามใจติดตามหรือกดถูกใจให้กับเพจของทัวร์ตามใจ เราขอหมื่นไลค์หมื่นกดไลค์นะครับ หนึ่งพัน Subscribe ในช่อง YouTube และ หนึ่งพัน ถูกใจ หนึ่งหมื่น ไลค์ในเพจทัวร์ตามใจ ส่วนเรื่องแชร์ไม่กำหนดแต่ขอให้ทุกท่านช่วยกันแชร์แชร์ให้ไปถึงกับเด็กๆแชร์ให้ไปถึงกับคุณครูในจังหวัดที่เด็กที่ไม่ได้เที่ยวทะเลและอยากเที่ยวทะเลนะครับหมายถึงภาคเหนือภาคอีสานหรือภาคกลางตอนบนอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านเขาไม่ได้ติดทะเลครับช่วยกันช่วยกันแชร์จะได้บุญคนแชร์นี้จะได้บุญนะครับแชร์ไปเรื่อยๆแชร์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็แชร์แชร์ต่อๆไปนะครับ ถ้าได้ผมทำแน่นอนนะครับผมทำแน่นอนส่วนจะทำในรูปแบบไหนจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยประสานอีกทีให้ได้ครบเงื่อนไขนี้ก่อนนะครับพอครบเงื่อนไขนี้ผมก็จะประสานงานแต่ถ้าไม่มีใครช่วยเหลือไม่เป็นไรเดี๋ยวทัวร์ตามใจทำเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะประสานว่าจังหวัดไหนให้ความสนใจนะครับโรงเรียนไหนให้ความสนใจเดี๋ยวก็จะประสานกัน เอาเรามาทวนกติกาดีกว่านะกิจกรรมพาหนูน้อยเที่ยวทะเลเรียนอยู่ในชั้นประถมเอาโรงเรียนที่สนใจจังหวัดละห้าโรงแล้วก็โรงเรียนละสิบคนไม่จำกัดเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายเดี๋ยวเราค่อยมาแยกห้องให้เขาร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่มีโรคประจำตัวมีพฤติกรรมหรือนิสัยที่ดีนะครับแค่นั้นพอสำหรับเด็กนะครับและก็อยากเที่ยวทะเลนะครับแล้วก็ผู้ปกครองอนุญาตที่สำคัญด้วยผู้ปกครองอนุญาตแล้วคุณครูก็ติดต่อมาพามาเดี๋ยวจะประสานงานกันโดยเดินทางโดยรถไฟจากจังหวัดของตัวเองนะครับรถไฟจากจังหวัดตัวเองมาต่อที่กรุงเทพลงจากกรุงเทพก็ต่อรถไฟจากกรุงเทพมาตรังนะครับโอ้นึกบรรยากาศแล้วเด็กๆต้อง happy มากเลยแล้วยูทูบเบอร์ก็ให้คุณครูช่วยประสานงานยูทูบเบอร์ในพื้นที่เอายูทูบเบอร์ที่อยากทำเพื่อเด็กด้วยอยากทำคอนเทนต์ใหม่ๆเราไม่มีค่าตัวให้กับยูทูบเบอร์นะครับเพียงแค่ว่าให้มาทำคอนเทนต์ใหม่มาทำคอนเทนต์กับเด็กๆในจังหวัดของตัวเองแต่ค่าเดินทางค่าที่พักค่าอาหารไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็คือหนึ่งโรงเรียนมีเด็กสิบคนคุณครูหนึ่งท่านแล้วก็เอายูทูบเบอร์หนึ่งตากล้องหนึ่งนะครับกลุ่มหนึ่งก็จะมีสิบสามนะครับห้ากลุ่มห้าโรงเรียนก็ตกประมาณหกสิบห้าคนต่อหนึ่งตู้รถไฟอ่าหนึ่งเหมาตู้เลยนะครับอย่าลืมนะครับคนที่ดูคลิปนี้แล้วช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันแชร์เพื่อได้บุญให้เด็กลองนึกภาพสิครับเด็กขึ้นรถไฟเขาก็ตื่นเต้นแล้วอ่ะแล้วเขาได้มาเจอทะเลและเขามาเล่นน้ำทะเลอ่ะจากชีวิตหนึ่งเขาไม่เคยอ่ะครับเด็กภาคอีสานเด็กภาคเหนือภาคกลางตอนบนเนี่ยซึ่งจังหวัดเหล่านี้ไม่ได้อยู่ติดทะเลอ่ะเป็นโอกาสให้กับเด็กนะครับช่วยๆกันครับแล้วทัวร์ตามใจจะมีโครงการดีๆมาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ